เดี๋ยวเป็นว่าเดินนายเอาหลักแล้วทำแต่พ่อป่านนี่ขันตีกองน้ำผู้ดังมาตุ่มเตือนตุ่มเตือนปังไปว่างเวินตุ่มเตือนตุ่มเตือนปังไปว่างเวินตุ่มเตือนขันตีกองน้ำผู้ดังมาตุ่มเตือนบอกครับปันมาบอกว่าก็ตาเอากระดอกยักขาคิดนึกนาดนึกสบายเนี่ยเรียกว่ายัง เราลืม
เดี๋ยวเดี๋ยวให้เราคิดกันเราคิดกัน
เอาไม่ไม่ไม่เอาเอาเอา
เอาไหมไหม คิดกัน คิดกัน
วัวลังคนขับเกิดมาลืมควายอะไรเขาโคงก็หลงลืมจังไห้ม่านด่าพ่อแม่ลืมมาแท้อีตัวปันลืมสิ่งนอของจังจ้าจีสิ่งหัวพกหมอยไปเห็นกางเก่งกาสางไอ้ลืมสิ่งอีผาผีถืนไปลืมพื้นใส่สารเราตันนาลืมอิวลืมหลาบ้านนาลืมอิวลืมหลาบ่จะเว่าจะกากกับผู้ไทยงองงา
คิดได้เล่น
จังแม่นจางนอผู้สาวอีสานกินอาหารกินผักกินทอดลืมตลอดหูจีเฮ็ดเพาะไปลืมหลอดเสียงเคาะเสียงหากัน บางพันจังมาจีบอยู่สงขาใจน้ำขาสาวเชียน
โอ้ของแท้ตัวนี้
บางที่แม่พันใจเกิดเป็นหยอง ที่แม่พันใจเกิดเป็นหยองเวลานางให้มองทางแม่เรือลาย่านกะลาดย่านลมทั้งไงบัดนี้ตาต้องไล่มี โอ้เสียงวันนี้มันยังยัง
เดี๋ยวเดี๋ยว
มันไม่ดังก็ลอง บ่ให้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 ผมมีวันจะก็ลอง ผมจะขอเบอร์โทรอยู่
ครับตอนนี้ผมถาวรเดือนตำนานครับจากรายการเปิดตำนานสื่ออีสานไทยบ้านเฮาทางช่องอีสานบ้านเกิดครับ
ครับ
เมื่อนี้มางานบุญงาน
ผมหมอแคนแบงค์นะครับหมอแคนไม่หัดได้ปีสองปีเนี่ยแหละพี่น้องครับเป้า
หมอแค้นแบง ซื้อคุณคุณครับอ่าหมอแค้นแบงครับ นี่ขนาดสองปีเนี่ยจัดขนาดนี้แหละครับ
<laughs>
ต่างคนต่างมาบ่เคยได้นัดหมายกันเลยครับวันนี้มาเจอกันครับหมอแค้นแบงฉายาครับฉายาแอลอย่างบ่
ครับผมครับครับครับ ครับครับ
โอ้หมอ ว่าท่านได้มีสายาครับผม
รู้สึกว่าฝีมือการเป่านี่ บอบอได้เลยทีเดียวครับระดับนี้รู้สึกขึ้นเวทีมาหลายทีไปครับเนี่ย
กับ เรื่อยเรื่อยเรื่อยครับแมนครับผม
กะมีกะมีเรื่อยยังครับ โอ้นี่ครับ
รับสองนาทีครับส่วนหลายตีตะกวงครับผม
ตีตะกองแต่ว่าให้มากองกับแค้นมักตัวไหนมากที่สุดครับตอนนี้
มาแค้นครับผมมาแค้นหลายกว่าครับ
มักแค้นมากที่สุดครับอารมณ์เดียวอาชีพเดียวครับผมถาวรย้อนตอนนั้นครับเมื่อนี้มาเจอกับหมอลำนี่จังไหนครับมาจะเรียน
บ่ใครครับผมบ่ใครเสียหมองผมทำงานอยู่โคกหนองนาตรงลาโมเดลครับ
หมอลำหมอ นี่ครับ
ผมเป็นลูกน้องของดอกเตอร
หมอหมอลำกับหมอลำนี่กับมุดขี้ตม
จำเป็นครับ
มุดขี้ตมมากครับหมอแค้นกับมุดขี้ดินแห้งมาพอกัน
ถูกต้องครับ
ก็เลยมาจับจ้าใส่กันครับพี่น้องกับมวลบ่มวลกับฟังไว้ได้ครับหรือจะมีโอกาสจะได้ผมกับจิตติดตามไปหาหมอแค้นแบงค์นี่นะครับ
ครับผมครับ ครับครับ
ครับ
ครับ
เพื่อจะนำมาข้อมูลข้อผ้าให้เจอกับหมอลำอีกครั้งหนึ่งครับช่วงนี้ขอขอบคุณนะครับครับขอบคุณหมอแค้นนะครับครับพ่อได้คลิปหน่อยๆพ่อได้มวลครับช่วงนี้
ครับผมครับ ครับ ครับครับขอบคุณครับ
ติดตามกับช่องอีสานบ้านเกิดสาราบันเทิงครับเดี๋ยวนี้กำลังเบิ้งหมองที่เฮ็ดละครสั้น
แค่บ้านหัวเจ้า
โอ้ยที่จริงนั่นหมายกันไว้กับเพียง คิดแผนผมยังงงเมียมาบ้านเจ้าที่จับเพียงผมยังงงอยู่
ว้าย
ไปแม่พูดได้ช่วยตัวอีก มาแม่มาแล้วมาอีกแม่มีตัวจริงอีกวะเนี่ย ออกช่องจะไหน
เดี๋ยวเห็นเราแก่เรากัน
ฮะ
เดินว่าเป็น
เดี๋ยวเราโอ้โหไปแต่ยังยากอย่างน้ำไหลเลย
ไล่คำพ่อมองมันไง
โอ้ก็พอดิ ได้คำพอป่ะนะเอาแต่คำพอครับ
โอ้ของแท้ตัวนี้
เอาแม่
เด็กน้อยยุคไม้ยุคหลังนะครับหน่อยนักหน่อยนะครับจะมาชอบดนตรีเกี่ยวกับอีสานพื้นบ้านเฮาแบบนี้ครับ ฉะนั้น ควรอย่างยิ่งครับที่จะร่วมกันอนุรักษ์ครับทางรายการเฮากะ
นี่นี่แหละจังหวะนี่แหละจังหวะ
เห็นน้องๆลูกๆลูกหลานเนี่ยครับเป่าแค้นเนี่ยนะ
จังหวะแบบหันนะ
ทาง ทางช่องนี่ชอบมากครับเพราะว่า
บอกว่ามันมันสิลงเลยเด้
เป็นการอนุรักษ์ถึงศิลปะ
มันมีมันมันมีจังหวะอีกหนึ่งเด้
ภาคอีสานเฮาครับ
ทิเตอร์ลง
ตรงนี้
จังหวะอีกหนึ่งอ่ะ
ต้องสนับสนุนครับซอยกันซอยเชียร์ครับเรื่องพิณเรื่องแค้นบ้านเฮานี่ ก็ฟังมวลๆไปครับช่วงนี้รอเวลาครับหมอแค้นแบงครับตรงนี้ หมอรับหมอกับไปธรรมดาครับ นี่ขนาดหมอลำจับจูดด้วยครับเนี่ยซ้ำบังไฟหน่อยเลย
จับจูดเลยดิ
จับจูดต้องไฟหน่อย ช่วงนี้ก็มาฟัง แค้นมวลๆครับหมอแค้นแบ่งเข้าไปพังๆกันครับก่อนจะ โชว์วงกองเหย้าที่ได้แชมป์มาครับ แชมป์ประเภทขอมาจากคนละครับกองเหย้าว่าปีอ่อนซ่องกองเหย้าครับ
โอ้ย
กันอยากฟังเหย้ากว่านี้ติดต่อยังไงครับคุณหมอแค้นแบ่งครับ เกิดมีพี่น้องอยากฟังเหย้ากว่านี้
มา มา
ไปจ้างให้หมอลำสิ่งลำก่อนลำหยังจังสีติดต่อเบอร์ใดวะครับมีบ่
เอ่อ
เอาเสนอตัวจักนิดหนึ่งนะครับเพราะว่าเรื่องพวกนี้มันก็ต้องนำเสนอจังหน่อย
บ่ทันกล้ารับงานหรอกครับบ่ทันกล้ารับงานปานใดครับผม
เฮ้ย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  พรการรับงาน
มีแต่ไปนำอาจารย์เพิ่นครับ
ที่เอาครับจริงๆเราก็รับงานได้แล้วครับฟังเสียงแล้วแต่ว่าอาจจะท่อมตัวไว้อยู่จังไรก็ล่องไปอยู่หลังขึ้น
แม่นครับ
จากเวทีหนึ่งเลยครับพี่น้องติดต่อมาได้ครับทางช่องอีสานบ้านเกิดคอมเมนต์ข้างใต้คลิปเข้าก็ได้ครับว่าสนใจหมอแค้นแบ่งวางสิครับเอาครับขอบคุณหลายๆครับหมอแค้นแบ่งครับ
ครับ ครับ
อ๋อนี่ครับเป็นแชมป์เก่าครับตำบลประชาครับ แชมป์เก่าปีห้าเจ็ดครับเมื่อกี้จำข้อมูลผิดนิดนึงครับแต่ว่า ความเป็นแชมป์ก็ยังคงรักษาแชมป์ไปคือเก่าแหละครับเพียงแต่ว่า ปีนี้ก็แบ่งให้พี่ให้น้องไปแชมป์อื่นไปนั่งครับแบ่งกันแบ่งกันตอนนี้ผมอยู่กับคณะกองยาวครับหลานเจ้าปู่ครับมาจากตำบลประชาครับอำเภอวาปีปทุมจังหวัด มหาสารคามครับถือว่าเป็นอดีตแชมป์ครับปีห้าเจ็ดครับเมื่อนี้ผม มาเจอโดยไม่ได้นัดหมายครับเมื่อนี้มานะ บ้านตังหมองครับตำบลหินกองครับจังหวัดอำเภอสุวรรณภูมิจังหวัดร้อยเอ็ดครับ การที่จะเป็นแชมป์ไม่ใช่เป็นของธรรมดาครับผมจะติดตามเบิ่งว่าก่อนที่เพิ่นจะมีการแห่นะครับ ในงานบุญผะเหวดครับบุญผะเหวดครับวันนี้ครับมีขั้นตอนการเตรียมกองเตรียมคณะแบบไหนครับติดตามมาครับ ตอนนี้จะเป็นการเตรียมกองนะครับคือกองเนี่ยจะต้องมีการเตรียมหน้ากองครับ ซึ่งมีบางสิ่งบางอย่างครับเหนียวเหนียวเลยนะครับติดตรงหน้ากองนี่ผมไม่แน่ใจว่ามันคืออย่างครับผมสอบเรียนถามนิดนึงครับตรงนี้เอาเห็ดมาจากอย่างครับตรงนี้
กล้วยครับ
เอามาจากกล้วยกล้วยสุกกล้วยแม่นบ่
กล้วยเป็นขนมกล้วยครับกล้วย
กล้วยดิบ โอ้กล้วยฉาบติ บาดที่นี่เฮา
กล้วยกวนกล้วยกวน
โอ้กล้วยกวนเฮาเอามาตำใส่หยังครับแต่ตำใส่หยังเนี่ย
ช่วงนี้มันสำเร็จรูปมาเลยครับ
โอ้ที่
นั่นนั่นนะครับเป็นกล้วยกวนครับ
โอ้ตรงนี้สำเร็จรูปมาพร้อมที่จะมาใส่กับกองยาวเขาเลยเลยติ
เป็นขนมกล้วยกวนนะครับ
โอ้คือดีแต่ว่าสมมติเขาเห็ดเขาเห็ดรองรับ จริงๆตัวนี้นี่ไปเฮา
ปกติแล้วบ่บ่ได้เขาเอามาให้บ่ได้ติดของหรอกครับแต่ว่าเขาเอามาประยุกต์ใส่เอาสิ
ไปยกใส่ติได้เสริมยังใส่อีกหน่อยบ่บ่ใส่เลยเลย จริงๆเอาตอนซื้อมากินก็ได้เลยบ่
แม่น
โอ้ย
เป็นขนมครับ
นี่แหละครับ สิ่งเล็กๆน้อยๆที่เฮาบ่ฮู้ครับอยู่เบื้องหลังความสนุกสนานตรงนี้ครับ จะมีการนำมาใส่ครับซื้อจากท้องตลาดครับแต่ก่อนนี่ใส่กล้วยกล้วยสุกมันบ่สมัยก่อนเฮา
แม่นกล้วยสุก
กล้วยสุกมาบีบใส่ข้าวเหนียวซ้ำมันบ่
ใส่ข้าวเหนียวใส่เอ่อขี้เถ้าก็ได้
อ่า สัวสิได้แต่ละหน่วยมันบ่ แต่วันนี้มีการครับมีการมาประยุกต์ใส่เอาขนมนี่แหละครับเพิ่นเฮ็ดเป็นขนมกินก็ได้ใส่กล่องก็ดี
แม่น ใส่กล่องก็ได้ครับ
แต่ว่า
กินก็ได้ครับมันส่วนมาก
เฮาที่ติดหลายติดหน่อยนี่จังไดครับมีตัวไหนเป็นเกณฑ์ว่าจะใส่หลายใส่หน่อย
ก็ที่หน่อยที่หลายก็อยู่กับกองเขานี่แหละก็ฟังเสียงกลองเอา
ครับ เฮาเฮาจะได้เสียงหยังปึ้งเป้งมีจักมีจักเสียงครับเสียงกลอง
ก็เสียงส่วนมากนี่เป็นเสียงเดียวกันนะครับต้องปรับให้มันเป็นเสียงเดียวกันนะครับ
ตี โอ้ยเป็นเสียงเดียวกันเลยติ
แม่น
เอ้า
อ่า
กลองยาวบ่มีเป้งเป้งเป้งตึมนี่เสียงเดียวกันเลยติ
แม่นกลองยาวนี่เป็นเสียงเดียวกันหมดครับ
โอ้
เดียวเนี่ย
โอ้ย
มันจะเป็นแต่ตึมก็เป็นลำมะนาครับ
แต่มันไม่เป้งแหลมเป้งบ่แหลมมันบ่
แม่นครับ
โอ้เป็นเสียงเดียวกันครับเป็นเสียงเดียวกัน
ต้องปรับให้มันเป็นเสียงเดียวกันนะครับ
นี่ครับ แต่ละกองเหย้าแต่ละหน่วยนะครับจะมีการปรับเสียงให้เป็นเสียงเดียวกันครับเปงเปง เปงเบสเปงตุ่มนี่เปงเปง ไปละเปงตุ่มมันบ่
เพลงตุ้มตัวนี้ตุ้ม
เต เออเปงไปละเปงเปงตุ่ม
ลำมะนา
เสียงตุ่มนี่จะเป็นเสียงนี่ครับลำมาหน้าครับเดี๋ยวเดี๋ยวผมจะจับไปเบื้องตอนเป็นโชว์วงครับสักหน่อยโอ้มันนี่ถือว่าเป็นโชคดีครับมาเจอ
ลำมะนาลำมะนา
อ่าแท่นกองชุดครับตรงนี้ครับแท่นกองชุดครับ เบื้องหน้าค่าตากันเลยครับลูกหลานเฮานี่ละแถวตำบลประชานะครับ อาจจะไปรายงานตัว ดังละมั้งครับว่าต้องรายงานตัวยากเห็นหน้ากระหูแล้ว เนี่ยเป็นกองชุดขนาดย่อมเป็นกองชุดมือถือก็ว่าได้ครับแต่ว่าโทรศัพท์ไปหาผู้ใดไม่ได้นะครับกองชุดมือถือนี่ กันตีเรียบร้อยแล้วผู้ใดตีกันเลยครับตรงนี้ครับว่าผิดว่าผิดผู้ใดครับตรงนี้ตีได้ครับอย่าไปตีหัวคน
กระบอกแก้นเลย
ยุบยุบหนักครับ นี่ครับ คันมาตีมาตีกองเงี้ยครับอย่าไปตีหัวกันครับตรงนั้นทะเลาะบ่แบ่งกันบ่ได้ครับตรงนี้สร้างความสนุกสนานครับ
เอาลงระบาด
จริงๆแล้วนะครับช่วงนี้ถือว่าเป็นมิติที่ดีครับสำหรับภาคพื้นอีสานเฮานะครับในการอนุรักษ์ไว้ซึ่งศิลปะวัฒนธรรมและการแสดงต่างๆครับ โดยเฉพาะนี่ครับที่เห็นมิตรลูกหลานนะครับเป็นคนรุ่นใหม่นะครับ น้อยนักน้อยหนาครับจะมาเรียนแบบนี้ดีก็ไปเรียนในสิ่งที่บ่ดีครับตรงนี้ถือว่าเป็นศิลปะที่ มีกุศโลบายในการสอนเด็กๆนะครับให้เป็นผู้ที่มีจิตใจเยือกเย็นงดงามนะครับรักในวัฒนธรรมประเพณีศิลปะพื้นบ้านของเฮานะครับ กำลังเริ่มขึ้นมาแล้วครับ เมื่อกี้ เป็นการซักซ้อมครับ แต่ตอนนี้ จะเป็นการเอาจริงครับกับบุญผะเหวดครับ มีการแห่ขบวน ต้อนเอาเงินนี่แหละครับสำหรับ หมู่บ้านตังหมองครับ ตำบลหินกอง อำเภอสุวรรณภูมิจังหวัดร้อยเอ็ดครับ ผมถาวรยอดตำนานครับวันนี้ก็มาบุญครับมีอากาศที่